อุ๊ปส์ เอาละเรามาต่อกันใน EP ที่2กึบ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  Report Speeder with the radar กัน โอ้ เราจะมาใช้เรดาร์กันกันเหรอ กึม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 ไหนไหน นายมีทนายไม่ใช่เหรอ ผมว่าผมเห็นอะไรบางอย่าง <gasps> เป็นวิวที่ ช่าง perfect โอ้โอ้โอ้อย่าคิดสั้นนะครับ อย่าคิดสั้นนะครับ นึกถึงหน้า ลูกเมียไว้นะครับ เรามาคุยกันก่อนนะครับ เริ่มจาก ค้นตัวก่อนครับ โอ้โหไม่มีเงินเหรอครับ อ๋อไม่มีเงิน จริงๆเหรอครับ ขออีกทีครับแบบละเอียด โอ้โห อยู่ดีๆก็เจอ ตอนแรกว่าจะให้เงินไปกินข้าว แต่ตอนนี้ต้องกินข้าว ข้าวแดงนะ โอ้โห คุณมีสิทธิ์ที่จะไม่พูด โอ้โหมีหลายข้อหาเว้ย อ่ะเอาอะไรดี เดี๋ยวนะเมื่อกี้ดาวกระจายมันเกี่ยววะ หรือเราจะเอา narcotic มียาเสพติดก็ได้นะเอายาเสพ ติดแล้วกัน
I have to arrest you for driving under the influence of cannabis.
โอ้
Please move on to the sidewalk.
<laughs>
Please, no.
ถ้าไม่ยืนตรงบนนี้ก็ คงไม่โดนแล้วล่ะครับ ก็ คุณมีสิทธิ์ที่ไม่พูดเพราะคำพูดทุกคำพูดจะไปใช้ในศาลนะครับโอเคครับ call
I need some backup here to take a suspect into custody.
Understood. We're sending the closest transport to your location.
Understood โอเครีบมาเลยนะครับ คนไข้น่าจะเมายาครับ ตอนแรกเราก็คิดว่าจะฆ่าตัวตายที่ไหนได้
I'm on nearby.
เมา ฮะ
I'll be at your location soon.
อ๋อ backup มาแล้ว
I'm here to take the suspect into custody.
ไหนวะขึ้นมาสิ
Please, do not resist.
เอ้า
Hold on.
ทำไม-20อ่ะ
If I have to.
เอ้า เอ้าค้างเลยทีนี้ เอ้า คุณพระสงสัยต้องแจ้งเป็น ไม่ใช่เอ้า <laughs> เดี๋ยวนะ <laughs> อ๋อเราอยู่ในโลกของมาเวลนั่นเอง สไปเดอร์แมนกันเหรอ เดี๋ยวนะ เขาหันมาพึ่งยาเสพติดแล้วเหรอ เขามีดาวกระจายด้วย หรือว่า จะเป็นภาคต่อไป <laughs> โอ้ my goodness ผมนี่อึ้งไปเลยครับ ดูหน้าผมสิ <laughs> หรือว่าเราอยู่ผิดที่กันเนี่ย <sighs> เอ๊ะ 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 report ไปสิ report ง่ายเลย กดรัวๆไปเลย กดรัวๆไปเลย เงินอยู่ไหน ผมต้องการเงิน อ่ะ อีกแล้ว คุณอย่าคิดสั้นนะครับ เอ๊ะ อันนี้ อ๋อ ไปแล้ว คุณครับ อย่าคิดสั้นนะครับ คุณอย่าคิดสั้นนะครับ คุยกันก่อนครับ มาทำแถวนี้ ตรวจร่างกายไว้ก่อน มาทำอะไรแถวนี้ Pocket Watch เหรอ มีแค่นั้นจริงๆเหรอ ขอแบบละเอียดได้ไหมครับ ผมว่ามันต้องมีอะไรมากกว่านั้น
No! No, no!
เดี๋ยว เตรียมไว้ก่อนเลย เตรียมไว้ก่อนเลย ทำไมล่ะ อ้าว อ๋อ มันบั๊กตรงนี้ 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 เออ ใช่ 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 ขอค้นแบบละเอียดอีกทีครับ Switchblade คุณมีสิทธิ์ที่ไม่พูด เพราะทุกคำพูดจะใช้นำไปใช้ในศาล เพื่อมัดตัวคุณ ด้วยหลักฐานอย่างแน่นหนา <laughs> เรียบ
I have to arrest you for carrying a switchblade.
ร้อย เอ๊ะ มันแปลกๆนะ มายืนตรงเนี้ย
Please don't do that.
ไม่ได้ครับ ทำตามกฎหมาย ครับ
I need some backup here to take a suspect into custody.
Understood. We're sending the closest transport to your location.
แล้วเราจะมา มันจะวาร์ปอยู่ไหมเนี่ย เราจะมาดูวาร์ปกันอีกครั้ง ไปครับ
Hi, I'm here to take the suspect into custody.
คุณทำผิดกฎหมายครับ ไป
Please do not resist and come with me to the patrol car.
เอ้า ทำไมโดนหัก อ่ะ
If I have to.
ได้ไงอ่ะ ไปแล้ว <laughs> วิญญาณเพราะฉันคือวิญญาณ ที่ทุกข์ทรมาน อยู่บนสะพาน อันน่ะทำเป็นอารมณ์ดี อ๋อ คุณอีกแล้ว ผมอยากจะ
The reason I stopped you is because I saw you littering.
จับคุณเข้าคุกจริงๆ
Sorry, officer.
โอเคขอโทษงั้นเหรอ อะ มีโอ้ทำตัวน่าสงสัยเหรอ ไหนไหนทำตัวน่าสงสัยเหรอ กางนิ้วกางมือสิ กางมือสิ pocket knife pocket knife ถือว่าได้เปล่าวะ ไหนขอแบบละเอียดเผื่อเจออย่างอื่น pocket knife มันไม่ใช่ blade นี่
I can't go to jail.
โอ้โอ้สัตว์ หยุดหยุด หยุดเอาไปสิ หยุดโอ้ต้องวิ่งให้เร็วต้องวิ่งให้เร็วหยุดหยุดหยุด โอ้โหขอบคุณรถ <laughs> หยุด ถ้าคุณไม่หยุดผมจะยิงแล้วนะหยุดเดี๋ยวนี้หยุด หยุด ต้องใกล้กว่านี้ต้องใกล้กว่านี้ต้องใกล้กว่านี้ ต้องใกล้กว่านี้ ต้องใกล้กว่านี้ อย่าให้ผมต้องใช้เอ้าเราวิ่งมาป้อมตำรวจด้วยนะ นี่แน่ นี่แน่ ผมเตือนแล้วนะ ผมเตือนแล้วนะ จับ เดี๋ยวนะมันต้องมีอะไรดีต้อง search อีกทีหนึ่ง search แบบละเอียดอีกทีหนึ่ง อ๋อ Switchblade มีมาริฮวาน่า อย่างนี้นี่เอง จับข้อหาดี มันก็ได้หลายข้อหานะ เอาเบสแล้ว กัน
I have to arrest you for carrying a switchblade.
What? Please. No.
ไม่ได้ครับคุณมีทั
I need some backup here
้งกัญชา
to take a suspect into custody.
และ อาวุธ ที่สามารถ
Understood.
ทำร้ายคนอื่นได้
We're sending the closest transport to your location.
ระหว่างนี้เราก็หาเงินพิเศษไปก่อน เอ้าทำไมรถอีกแล้วอ่ะ อะไรวะ แหม โอ้โหคู่แฝด ว้าวสวัสดีครับ คุณน่ะผมเห็นนะ เมื่อกี้ อ๋อเดี๋ยวนะมันมีถามเรื่องนี้ด้วยนี่ เราไม่ได้ถามหรอ เออว่ะ Processing ดัง
I've detained you here because I saw you jaywalking.
Yes, officer. I'm sorry.
โอเคผมจะปล่อยคุณไปนะ ครั้งนี้ครับ
It's fine.
เห็นไหมเห็นแกเป็นคนสวยนะ
Have a nice day.
Your shift is over, officer.
โอ้ วันนี้ เรา โดนหักแต้มไปบึมเลย เดี๋ยวไปแก้ตัวแล้วกัน คอนโด เป้าหมายคือ200เราต้องทำให้ได้ อะไรวะ อ๋อกลับมาที่เดิมเหรอ อ่ะโอเคได้ <laughs> กลับมาออฟฟิศ รีบเหรอชีวิตมันเร่งรีบมากใช่ไหมไหนขอดูหน่อย โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวละอยากเรียกรถมาลากจริงๆ no parking area ฮะ มันสมควรไหม สมควรไหมนี่คันหนึ่ง มักง่ายจริงๆคน ไปชนอะไรมาหรือเปล่าเนี่ย ไหนดูสิ มันแปลกๆนะ เอาข้อหาเดียวไปก่อน หาเงินดีฝ่า โอ้โอ้มันมีอะไรพิรุษเนี่ยมายืนแถวเนี้ยมีอะไรพิรุษ เนี่ยต้องจับตรวจให้หมด เมคอัพเหรอผมไม่เชื่อหรอก หน้าตาคุณดูแบบมีพิรุษนะ
I can't go to jail.
โอ้คุณแล้วกัน เอ้าฝาแฝดกันมาเนี่ย
I can't go to jail.
BPD, stop!
ฮัลโหล
Police, stop!
ฮัลโหล ขอตรวจหน่อย แหมสองคนเลยนะถ้าอย่างนั้น มันต้องมีพิรุธอะไรสักอย่างสิ Pocket Knife Cigarette ก็ไม่มีอะไรนี่ โอเค
Have a nice day, and goodbye.
Have a nice day and goodbye โอเคโอ้เดี๋ยวนะ อีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่งเราต้องอันนี้ด้วย ต้องคุยต้อง search แบบละเอียดให้ได้ Switchblade ไหนลองทำอย่างอื่นเลยไหม คือ ยังไงวะมันถ้าเราเจอ Switchblade อะถ้าเราแจ้งแล้วมันจะ background check and document ก็ไหนลองปล่อยดิ
Have a nice day and goodbye.
เอ้า เอออันนี้ลดเลย อะไรวะ โอเคช่างมัน ขอตาแอร์แป๊บนึง รอเวลา อ๋อ เดี๋ยวนะ ไปเห็นได้ยังไงวะ เดี๋ยวอยู่ในออฟฟิศเนอะเฮ้ย ไหนวะ ไหน ใครทิ้งขยะไหน ตามึงอยู่ไหนไหนมึงใช้ตาไหนดูเนี่ย ยังไม่เห็นเลยเนี่ย ไหนวะ กูจะเลิกงานอยู่แหละ โอ้เลิกงานเว้ย ไปดีฟ่า 2 1
Your shift is over, officer.
เลิกงานแล้ว เย้ เอาอีกแล้ว เจวอลเกตอีกแล้ว Loading โอ้ มาดูแต้มวันนี้ ดึงดึงดึง โอ้โหขาดอีก13มันต้องจบอ่ะรอบนี้มันต้องจบ New shape available มาอันนี้ดีกว่า โอ้โห ว่าจะมาดูผลงานศิลปะเอานี้ก่อนแหมต่อหน้าต่อตาต่อหน้าต่อตาทำหน้าทะเลนทำหน้าทะเลน
The reason I stopped you is because I saw you littering.
อย่ามาส่ายหัว
I didn't even have anything on me.
ก็ ticket ในมือมันสั่น ticket ในมือมันสั่นอยากได้เหรอ เตือนก่อนนะ
I'll let you go with the verbal warning this time.
ไหนดู ซิจะพูดว่าไงเตือน
Thank you, officer.
Thank you officer He seemed really happy
Have a nice day and goodbye.
นี่เตือนนะพอดีเห็นรถนะ เนี่ยไหนวะไปไหนแล้วขวดหายไปแล้วอ๋อช่างมัน โอ้โหแล้วนี่พี่ ใครมันประจอดตรงนี้ได้ไงวะเนี่ย ไหนดูดิ ยกเลยได้ไหมวะ มันน่ายกจริงๆวะ ไม่ใช่ no parking area เว้ย ผมโมโหแล้วนะ ส่งงานส่งงานเดินขั้น แบบ ผลงานวันนี้ หลายบาทอยู่ ว้าว อู้โอ้โห อู้ photo camera โอ้ปลดล็อกอะไรอะ call out minor accident คำบรรยายอุบัติเหตุอ่ะโอเค You unlock a new neighborhood โอ้แมปใหม่เหรอ โอเค accept โอ้ เชสเตอร์ต่อไปงั้นไปเราไปเชสเตอร์เลยแล้วกัน โอเค เอาเดี๋ยวเราไปเจอกันอีก EP นึงแล้วกันครับ ขอคัดไว้แค่นี้ก่อน มันยาวอันนี้ ไปที่ไหนก็ที่ทำงาน ก็นั่งโต๊ะใหม่ ว้าว โอเคครับ แล้วเจอกันใหม่ใน EP หน้าครับ บ๊ายบายครับ แชะ เออ